สวัสดีครับ นี่คือเลื่อยโซ่นะครับ GCS 52 นะครับ เป็นตัว 52 cc ลูกค้าแจ้งว่าสตาร์ทไม่ติดนะครับ ตัวเครื่องมีการใช้งานมาแล้วนะครับ ก็สภาพมีการใช้งานมาระดับหนึ่งแต่ใส่โซ่กลับด้านนะครับ ผมก็แปลกใจนะครับว่าใช้งานได้ไงนะครับ ลูกค้าคงบ่นว่าโซ่ยี่ห้อนี้ไม่คมเลยนะครับ <laughs> หรือเปล่านะครับ ดูดิใส่โซ่กลับด้านนะครับ เดี๋ยวเราทำการแก้ไขให้นะครับ เครื่องจะหมุนจากบนวิ่งไปข้างหน้าแล้วก็ลงมาข้างล่างนะครับ ถ้าใส่ลักษณะนี้ต้องวิ่งถอยหลังถึงจะคมนะครับ ก็เดี๋ยวถอดคาบูมานะครับ มาเป่าฝุ่นให้นะครับ หัวเทียนลูกค้าเปลี่ยนใหม่นะครับ แต่หัวเทียนยี่ห้ออื่นเราจะไม่ใช้นะครับ เดี๋ยวเราคืนนะครับ เราไม่ได้บอกว่ายี่ห้อเราดีนะครับ หัวเทียนแต่เหมือนเราเอาแบรนด์รถ A ไปเปลี่ยนหัวเทียนเขาก็คงไม่เอาแบรนด์หัวเทียนแบรนด์ A B C D A E F มาเปลี่ยนให้หรอกนะครับ เขาต้องเอาหัวเทียนแบรนด์เขาใส่ให้นะครับ เพราะว่าแบรนด์อื่นเราก็ไม่รู้ว่ามาตรฐานเขายังไงชัวร์หรือเปล่าอะไรนะครับ เราไว้ใจแบรนด์เรานะครับ แต่ไม่ได้แปลว่าดีที่สุดนะครับ ส่องดูเสื้อสูบแล้วนะครับ ไม่มีรอยนะครับ ลูกค้าผสม2 ทีดีนะครับ เหมือนฟิล์มเคลือบบางๆเลยนะครับ เดี๋ยวน้ำมันหล่อโซ่เราถ่ายทิ้งนะครับ แล้วก็ เบนซินเรา ถ่ายออกนะครับ เราไม่ใช้น้ำมันลูกค้าอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวคาบูนะครับ เราจะเป่าฝุ่นล้างก่อนนะครับ แล้วก็ถ้ามันไม่หายนะครับ เราค่อยๆดัดแผ่นไดอะเฟรมนะครับ เบื้องต้นมีการจูนมาเล็กน้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเป่าฝุ่น ใต้คาบูอะไรที่อยู่ที่เครื่องนะครับ เป่าทำความสะอาดให้นะครับ คาบูก็เดี๋ยว ประกอบไปนะครับ นี้แบรนด์ที่ลูกค้าใส่มาเดี๋ยวเราคืนนะครับ แล้วก็เราจะใส่เป็นของเรานะครับ เราไว้ใจของเรานะครับ เพราะว่าผมก็เจอบ่อยนะครับ แบรนด์อื่นๆนะครับ ใส่มาแล้วก็ไฟออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับ ใส่ของเราแล้วหายนะครับ หรือร้อนแล้วดับก็ใส่ของเราก็หายนะครับ ก็ไฟออกนะครับ ก็เดี๋ยวประกอบคาบูไปเลยนะครับ ชุดนี้ ก็เติมน้ำมันนะครับ เติมน้ำมันนะครับ แล้วก็ดูนะครับน้ำมันรั่วนะครับ หนึ่งอาการที่เจอนะครับ คือน้ำมันรั่วนะครับ นี่นะครับไหลจอกเลย เดี๋ยวเราแกะคาบูมาดูนะครับ สายขาดนะครับ สายเปื่อยนะครับ อายุการใช้งานนะครับ หรือเก็บไว้นานนะครับ ก็เปื่อยได้นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนนะครับ นี่ก็คือสายใหม่ที่เราจะใส่ไปนะครับ ก็เดี๋ยวใส่ประกอบไปเลยนะครับ ก็นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็ประกอบคาบูไปนะครับ เขย่าไม่มีหกแล้วนะครับ เดี๋ยวประกอบคาบูไปแล้วก็ ลองดูนะครับว่า จะรั่วอีกไหมนะครับ จะติดไหมนะครับ ก็ประกอบคาบูเสร็จนะครับ ลองเปิดโช้คนะครับ แล้วลองสตาร์ทนะครับ สตาร์ทประมาณครั้งแรกประมาณเครื่องเย็นประมาณ 4-5 ทีนะครับ พอทำท่าเสียงจะติดนะครับ ให้ปิดโช้คนะครับ อันนี้อาการคือมากกว่า 5 ทีคือไม่ติดนะครับ ก็คือแกะคาบูเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะแกะน็อต4ตัวนะครับ เพื่อดัดแผ่นไดอะเฟรมนะครับ ก็นี่คือแผ่นไดอะเฟรมนะครับ เดี๋ยวเราแกะออกนะครับ แล้วก็มันจะมีเข็มน้ำมันนะครับ เข็มอุดน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเราจะดัดช่วงนั้นนะครับ เหมือนมันแตะน้ำมันไม่ค่อยโดนนะครับ เราจะดัดให้แบบ สะกิดนิดเดียวก็เข็มยกเลยนะครับ เนี่ยดัดช่วงนี้นะครับ อย่าดัดเยอะนะครับ เดี๋ยวน้ำมันท่วม ก็ค่อยๆดัดนะครับ แตะนิดๆนิดๆให้มันติดนะครับ ดัดทั้งซ้ายและขวานะครับ คำเตือนห้ามดัดเยอะนะครับ ถ้าไม่เป็นก็อย่าทำนะครับ ไม่เป็นก็อย่าหาทำนะ เพราะว่ามันจะผลเสียมากกว่าผลดีนะครับ ถ้าทำไม่เป็นนะครับ ก็ ประกอบเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองเปิดโช้คดูนะครับ แล้วก็คาบูนะครับ ผมจะยัง ไม่ได้จูนนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูก่อนนะครับ ถ้าไม่ติดผมจะจูน step ที่ผม รู้มานะครับ นะครับผมก็ยัง ไม่ได้เรื่องนะครับ เดี๋ยว ผมจะจูน step ของผมนะครับ นี่นะครับ สตาร์ทให้ดูว่ามันไม่ติดนะครับ เดี๋ยวจูน step ของผมนะครับ ก็ step ของผมก็ กี่รอบกี่รอบก็ว่าไปนะครับ ทั้ง low ทั้ง high นะครับ ก็ นี่นะครับ ทั้งสองตัวนะครับ เราก็จูน ตั้งค่าเดิมที่ผม คิดไว้นะครับ นี่ครับ พอทำท่าจะติดก็โช้คนะครับ ติดแล้วนะครับ แต่ยังเดินไม่นิ่งนะครับ ผมถ่ายไปด้วยทำไปด้วยมันไม่ถนัดนะครับ ผมก็เลยปิดกล้องแล้วก็เบิ้ลด้วยจูนด้วยเบิ้ลด้วยจูนด้วยเบิ้ลด้วยจูนด้วยนะครับ ก็อันนี้คือ มันไม่ถนัดนะครับ มือเดียวมันไม่สามารถทำได้นะครับ ถ้ามีกล้องติดหัวก็คงดีนะครับ แต่ไม่มีนะครับ ก็เดี๋ยวผมจูนให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาดูตอน เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็เบิ้ลดีนะครับ เบิ้ลดี ก็เดี๋ยวจูนเก็บนิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันสตาร์ทง่ายแล้วนะครับ ปึ๊กหนึ่งนะครับ ครึ่งแขนเองนะครับ ก็ติดแล้วนะครับ ไม่ต้องดึงสุดนะครับ นี่ครับ จูนเก็บเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเบิ้ลอีกที่หนึ่งนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันไม่สะดวกเบิ้ลนะครับ ก็จริงๆไม่ให้ปรับจูนด้วยตัวเองนะครับ ถ้าไม่มีความรู้นะครับ เพราะว่าคาบูนะครับ จูนผิดก็คือน้ำมันท่วม ก็คือไม่ติดเลยนะหนักกว่าเดิมอีกนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปจูนให้รอบแวดเกินนะครับ เพราะว่า มันจะทำให้ร้อนแล้วดับได้นะครับ หรือแวดเกินก็จะทำให้ ออกนะครับ ออกตัวไม่เนียนนะครับ นี่นะครับ ติดง่ายๆเลย ถ้าผสม2 ทีดีนะครับ เบิ้ลไปเถอะนะครับ ไม่พังแน่นอนนะครับ ผสม2 ทีดี เบิ้ลยังไงก็ไม่พังนะครับ เนี่ยครับ แช่ผมสามารถแช่ได้เลยนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราประกอบชุดนี้นะครับ ประกอบให้เรียบร้อยนะครับ ก็มีเปลี่ยนหัวเทียน มีคาบูนะครับ หัวเทียนเดิมคืนนะครับ มีล้างคาบูจุนคาบูนะครับ ดัดแผ่นไดอะเฟรมนะครับ ก็คือแก้ไขคาบูนะครับ เดี๋ยวประกอบแล้วก็ ส่งงานลูกค้าได้นะครับ เครื่องนี้กรอง ฝาครอบกรองผมล้างให้หมดนะครับทำความสะอาดให้หมดนะครับ ผมถือคติว่าถ้าเราไม่ทำเราเป็นช่างเราไม่ทำแล้วลูกค้าจะมีเวลาทำลูกค้ามีหน้าที่ใช้อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ service เบื้องต้นนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ขอบคุณครับ